สวัสดีปีใหม่ 2566 นะครับท่านผู้ชม ก่อนอื่นมดต้องขออนุญาตขายของก่อนนะครับ ก็ ไม่มากครับ จะบอกว่าตั้งแต่วันที่ 30 จนถึงวันที่ 3 เนี่ยมดเปิดบริการทุกวัน ใครว่างใครเหงาก็แวะเข้ามาเยี่ยมชม หรือว่าพูดคุยกับมดได้นะครับ หรือว่าแลกเปลี่ยนความรู้กันหรือสงสัยสอบถามคันไหน ก็มาคุยกันได้ หรือ อยากจะมีข้อมูลในการจัดไฟแนนซ์ซื้อเงินสดมีอะไรบ้างก็ไม่รู้จะไปไหนก็แวะเข้ามาคุยกับมดที่ AM789 นะครับ ถ้ามาไม่ถูก search ใน Google Map ว่าตัว A ตัว M 789 นะครับ เดี๋ยว Google Map จะพาท่านผู้ชมมา มดประจำอยู่ที่นี่ไม่ได้ไปไหนนะครับ ก็ ไม่รู้จะไปไหนเหมือนกัน ยังไม่อยากขับรถไปไหนช่วงเทศกาลนะครับ ก็ รอต้อนรับท่านผู้ชมที่ อยากจะมา อยากได้ความรู้นะฮะหรือว่าอยากจะมาชมรถสวยๆของมด ตอนนี้เราก็มีให้เลือกชมพอสมควรเหมือนกัน แต่ถ้ามาแล้วรถยังไม่ตรงสเปค ยังไม่ถูกใจสักทีเดียวก็มาพูดคุยกันได้ว่าจัดไฟแนนซ์มันต้องมีค่าอะไรบ้าง เอกสารใช้อะไรบ้าง หรือซื้อเงินสดควรเลือกรถแบบไหนประเภทไหนดี หรือมีวิธีการดูรถยังไงบ้าง เดินเข้ามาครับ ขับรถเข้ามาก็ได้ครับ มดยินดีให้คำตอบให้คำแนะนำก่อนที่จะตัดสินใจซื้อรถยนต์มือสองนะครับรถทุกคันของมดนะฮะ ที่จอดอยู่ที่นี่หรือเป็นรถที่มดนำเข้ามานะครับที่เอาเข้ามาขาย รถทุกคันมดไม่เคยมองมันเลยว่าเป็นรถมือสอง เพราะมดจะมองมันเป็นรถใหม่เสมอ เพราะอะไรรู้ไหมฮะเพราะท่านผู้ชมที่มาซื้อรถของมดอ่ะมันคือรถใหม่ของเขา รถทุกคัน นะฮะที่ปล่อยออกไปมันคือรถใหม่ของเขาไม่ใช่รถมือสอง รถทุกคันว่าจะคัดสภาพคัดเกรดคัดประวัติมาเรียบร้อย ให้ท่านผู้ชมมาซื้อเสร็จแล้วจ่ายเงินแล้ว มีรอยยิ้มกลับไปไอเราได้กำไรอยู่แล้วแต่เขาอะได้รถที่ดีได้กำไรกลับไปใช้เนี่ยคือจุดประสงค์หลักและเป้าหมายหลักของมดเลยนะครับท่านผู้ชม ก็ฝากท่านผู้ชมไว้ด้วยนะครับฝาก AM789 ไว้ในอ้อมกอดด้วยโอเค งั้นก็ขออนุญาตอวยพรนะฮะทุกท่านนะฮะที่เดินทางไปต่างจังหวัด หรือไม่ได้ไปต่างจังหวัด ก็ขับขี่ปลอดภัยไปไหนมาไหนก็อย่าลืมนะฮะตรวจเช็คสภาพรถนะฮะลมยางน้ำในหม้อน้ำน้ำมันเครื่องนะฮะน้ำมันเครื่องอาจจะยากนิดนึงดูไฟเตือนหน้าจอเอาแล้วกันลมยางสำคัญก่อนเดี๋ยวไปยางรั่วระหว่างทางเนี่ยยุ่งเลยนะครับแล้วก็น้ำมันเครื่องนั่นแหละน้ำมันเครื่องมันดูยากนิดนึงไงต้องดูไฟหน้าจอนะครับก็ลมยางนี่สำคัญตรวจเช็คสภาพรถให้ดีก่อนนะฮะไฟหน้าบ้างกระจกใช้ได้ไหมลมยางสมบูรณ์ไหมนะครับก็ โดยรวมแล้วกันนะครับก็เดินทางขับขี่ปลอดภัย 2566 นี้ขอให้เป็นปีที่ดีสำหรับทุกคนนะครับขอบคุณนะครับที่ติดตามมดมาและให้การสนับสนุนมดมาโดยมาตลอดทั้งมาซื้อด้วยและมาแนะนำให้เพื่อนมาซื้อมาขายกับมดนะครับวันนี้มดก็ลาไปเพียงเท่านี้ก่อนขอบคุณท่านผู้ชมมากฮะสวัสดีครับ